จ้า มื้อนี้มากินข้าวนำยายสมเด้อจ้า มีหลายอย่าง กับข้าวหลายอย่าง อาหารวัดจ้า ก็สิยายสมสิว่าอาหารวัดคือมันหลายอย่างเด้อจ้า ยายสมเปรียบเทียบให้ฟังจ้า นี่ขนมจีนจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มีทอดปลาดุก มีตำบักหุ่งจ้า มีแกงเห็ดขมนะจ้าพี่น้อง จ้า อันนั้นข้าวผัดจ้า ในถ้วยจ้า ที่เหลียวเห็น จ้า จ้า ข้าวกล้องบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะจ้า คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายสมแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณจ้า